เร็ว
นี่คนที่บ้านนายตามฉันมาเพื่อจะมาจับผิดเรื่องที่ฉัน
ไม่ใช่คนที่บ้านฉันหรอก
เอาลูกใคร
เฮ้ย ระวังระวัง เฮ้ย
นี่ พวกเนี้ยก็ตามล่านายทำไมอ่ะ
นี่ไว้ก็ถามทีหลังอะนะ มันตามมาทุกทิศทุกทางเลยเว้ย ยังไงเราก็ต้องหนีมาให้พ้นก่อน
ไงอะ
เดี๋ยว เอางี้ เดี๋ยวฉันจะวิ่งล่อมาเองเธอไปรอที่รถแล้วกัน ดูแลตัวเองดีแล้วกันเนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ย โดนเลย มีการกวักเรียกเฮ้ยหยุด เฮ้ย
หยุดด้วย
จะรีบไปไหนกัน
เฮ้ย เฮ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะ
ภาษาไทยสิวะ
อ้าว
จะรีบพวกเองรีบไปไหนเนี่ย
ตามไปดิ
ให้ตามไปมันไปเดี๋ยวก็ตามไม่เจอเราไป
เฮ้ย
จะบ้า
ฟาลัน
ฮะ
นี่มานี่เร็ว นี่ เอาไปให้ร้านป้าฉุย
โอ้ยได้ได้โอ้ย โอ้โหป้าฉุย
เอาอ้อยทำอะไรอ่ะ
ไอพี่วิทย์ ทำอะไรไม่รู้ไปหลบอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ
เฮ้ย ขี้หมา เฮีย ไหนอะ ไอ้น้อง เห็นผู้ชาย ใส่เสื้อสีชมพูวิ่งผ่านไปทางนี้ไหม
ฉันอ่านหนังสือพิมพ์อยู่อะจะไปเห็นได้ไงไม่ได้ดูเลย
ถามเอาคำตอบเฉยๆว่าเห็นหรือไม่เห็นต่อปากต่อคำรู้ไหมว่าใครรู้ไหมโธ่
วิทย์นักเลงจากไหนวะเนี่ย
มันไปทางไหนวะเนี่ย ไอ้วิทย์ จับได้นะมึงตาย ทางนี้วะ สังหรณ์ว่าทางนี้ไป
โอ๊ย ฟาลัน เฮ้ยตะกแร้เหม็นมากเลย
ทักให้อายซะอย่างนั้นเหม็นจริงเหรอเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย
เอาแล้วเข้าไปทำอะไรนั้นวะ
เออนะ
ทำอะไร เฮ้ยเสียเมื่อกี้มันใคร
ใช่ใคร
นั่นน่ะสิฟาลั่นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร
ไม่ใช่ถามว่าไอ้คนที่บอกว่าจักรแลเหม็นน่ะใคร
นี่ไงฟาลั่นเล่นอยู่ได้ตามมา
โอ้โห ทรงผมเด็กสมัยก่อนเลย จุก โอ้ยไปรอดแล้วสิ โอ้ย
ไม่
อะไร
ไม่มีอะไร <laughs> จะเอ๋อย่าตุกติก ไม่งั้นหนังนี่เจ็บตัว
ไม่ตุกติกแล้วเสีย แต่ไปแล้ว
เฮ้ย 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 ไป นิ่งๆอยู่นิ่งๆนี่ แม่ เห็นหน้าแล้วมันชื่นใจ รู้ไหมว่าวิ่งไปกี่กิโลแล้วเนี่ยฮะ
เสีย ฉันไม่ได้หนีเสียนะ
ไม่หนี เกลอค้าง ไม่คิดจะหนี แล้วมาซุกหัวกบดานอยู่ที่จงเจริญได้ยังไง
เสีย คือที่นี่มันบ้านฉันนะเสีย คือฉันกลับมาบ้านเนี่ย ฉันก็กลับมาหาเงินเนี่ยจะเอาไปใช้หนี้เสียไง
ฟังดูดี กลับมาหาเงิน เงิน
ฉันยังไม่มี
ทุย
แต่ว่าเสียฉันก็จะมีเงินแล้วนะ แล้วถ้าพอฉันมีเงินเนี่ยฉันจะเอาไปใช้หนี้เสียเลยนะแล้วเดี๋ยวฉันให้ดอกเบี้ยเสียด้วยก็ได้
ทุยที่โดดถุยเลยไอ้คนไม่มีเครดิตอย่างเองเนี่ยนะฮะไม่เชื่อ มันจะต้องเจ็บตัวคราวหน้าคราวหลังมันจะได้ไม่กล้าโกหกเอง
เขาพูดความจริงค่ะ
อะไรนั่นหนูอยากโดนงี้มั่งเลย
ไม่ คือเขากลับมาหาเงินไปใช้หนี้เสียจริงค่ะถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูหลักฐานก็ได้อะ
อย่าโวยนะแค่นี้ยังน้อยไป นี่จะได้ไม่เจ็บตัว ที่ทั้งหมดเนี่ยนะ ที่อูมองไปสุดลูกหูลูกตาเนี่ยนะ แปลงเนี่ยนะ เป็นของลื้อทั้งหมด
ถ้าเสียไม่เชื่อนะเสียไปอ่านป้ายดูก็ได้
ที่ดินผืนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของนายวิทย์เจริญวัย ห้ามบุกรุก
นี่วิทย์เจริญวัย
แสดงว่าที่ตรงนี้ เป็นของลื้อจริงๆ
ใช่ ที่ดินผืนนี้เป็นมรดกที่พ่อยกให้ฉัน
<laughs> ในที่สุดมองคนไม่ผิดจริงๆหรือไม่ทำให้อ้วนผิดหวังจริงๆในที่สุดเราก็ได้โกดัง
โกดัง โกดังอะไร
<laughs> นี่ในทุนเห็นจะว่าไงบ้างเนี่ย <laughs> แปลขนาดนี้ <laughs> อยากจะบ้า
อย่าเพิ่งดีใจไปเลยเสีย
ทำไม
นี่ตอนแรกเนี่ยนะฉันก็คิดว่าฉันจะขายที่ดินผืนนี้ให้เสียนะ แต่คิดไปคิดมาเนี่ย ดูที่เสียทำกับฉันดิให้เกียรติฉันที่ไหนเนี่ย
ให้เกียรติแล้วปล่อยที่เขาปล่อย
ฉันอาจจะเอาที่ดินผืนนี้ไปขายให้คนอื่นก็ได้จริงป่ะ
ใจเย็นคนเราเนี่ยมันคือคนเราเนี่ยบางทีมันเข้าใจผิดก็ได้นะ นะ ใจเย็นนะ เอางี้ ถ้าลือตัดสินใจขายอัววินาทีนี้เลย เอาไปเลย4 ล้าน
4 ล้าน โอ้โห เสียชูครับเสียชูครับนี่ คิดว่าไอ้วิทย์นี่มันเป็นคนโง่เลยครับนี่เสียที่ดินผืนใหญ่ขนาดนี้นะเป็นร้อยไร่นะ มีอยู่ผืนเดียวในหมู่บ้านจงเจริญนี่ไม่มีอีกแล้ว แล้วมันก็เป็นแปลงเดียวที่เสียเนี่ยสามารถเอาไปขายลูกค้าเสียมาสร้างโกดังได้ ฉันเนี่ยนะ อาจจะเอาไปขายลูกค้าเสียโดยตรงก็ได้หรือขายให้คนอื่นเลยก็ได้น่าจะได้มากกว่า4 ล้านนั่นเอง
หรือบอกมาคำเดียวว่า หรือต้องการเท่าไหร่
ทำเป็นห่วงที่ดิน ที่ไหนได้ เก็บที่ดินไว้ขายเอง คิดอะไรสั้นๆวะ
พี่ฉันได้ยินด้วยนะว่าเขาว่าตกลงกันเรื่องราคาเรียบร้อยแล้วอะ
ตกลงกันตั้ง5 ล้าน เสร็จงานเนี่ยนะเป็นเศรษฐีย่อมๆกันเลยนะเนี่ย
ไอ้เงินแค่นี้นี่มันเทียบไม่ได้เลยนะกับสิ่งที่เสียไปอะ โอกาสที่จะทำให้หมู่บ้านของเรากลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
นี่พี่ว่าอาหน่องรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ไม่ว่าจะยังไงนะ พี่จะไม่ยอมให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น พี่จะคัดค้านการขายที่ดินเนี่ยให้ถึงที่สุด
แต่ พี่จะทำยังไงอะ
กลับมาทำบ้านเราให้เจริญเจริญ